สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ พลังงานหลักจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีพิจิก ชาวราศีเมถุนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อ ได้รับความชัดเจน ได้รับสถานะจากคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว คนที่เคยนอกกายนอกใจคุณ คนที่เคยทำให้คุณบาดเจ็บเจียนตาย ถ้าหากคุณเคยผ่านสถานการณ์การเลิกลากับคนคนหนึ่ง โดยที่ในวันนั้นคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณพัง คุณกินไม่ได้ คุณนอนไม่หลับ และทำให้คุณสูญเสียหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเพื่อนฝูงหน้าที่การงานจากสถานการณ์การจบความสัมพันธ์กับคนคนนั้น จ๋าจะบอกคุณเลยนะคะว่าภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนนับจากนี้ คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณกลับมา จะกลับมาเพื่อให้ความชัดเจนกับคุณอีกครั้ง และครั้งนี้มันจะเป็นการปลดล็อกพันธนาการระหว่างคุณกับเขา เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ โดยที่คุณจะไม่มีความสงสัยในความสัมพันธ์นี้อีกเลย เขาจะทำทุกอย่างเชิดชูเทิดทูนคุณและให้สถานะกับคุณ และเขาจะกลับมาทำทุกอย่างที่คุณอยากให้ทำ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรู้ใจคุณมากนะคะ เขารู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร ดังนั้นในวันที่เขาติดต่อคุณกลับมา เขาจะพยายามทำทุกอย่างที่เขาจำได้ว่าคุณชอบและคุณต้องการให้เขาทำ ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีโอกาสตกหลุมรักเขาได้อีกครั้ง คุณจะตกหลุมรักคนคนนี้ได้อีกครั้งจริงๆ แต่มันก็ยังมีสัญญาณเตือนนะคะ เพราะ The Lover มันก็ยังไม่ใช่ความรักที่มีแค่เราสองคนจริงๆ มันยังมีกลิ่นอายของความไม่ชัดเจน เพราะหยินหยาง ดังนั้นสิ่งที่เขาทำมันอาจจะเป็นการปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขามีอยู่ก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ หรือให้สถานะกับคุณ หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อคุณ แต่คุณต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะว่าเขาเลิกลาตัดจบกับคนอื่นแล้วหรือยัง หรือเขามีใครแอบซุกซ่อนเอาไว้ไหม และเขากลับมาหาคุณเพราะอะไรกันแน่ เพราะมันจะมีกลิ่นอายของความหวาดระแวงอยู่ในนั้น คุณจะสัมผัสได้ด้วยเซนส์ของคุณเอง ถึงคุณจะรู้สึกยินดี ถึงคุณจะมีความสุขและรู้สึกเคลิบเคลิ้มกับสิ่งที่เขาทำให้ แต่ในใจคุณมันจะคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่ามันดูแปลกๆ เขาไม่น่าจะใช่คนที่พร้อมทุ่มเททำเพื่อคุณขนาดนี้ ดังนั้นขอให้คุณระวังและเช็คให้ดีว่าคนคนนี้กลับมาโดยมีเจตนาอะไรอีกไหม หรือเขามีคนอื่นแอบซ่อนเอาไว้ไหม ถึงแม้จะให้คุณเป็นที่หนึ่ง ถึงแม้จะเปิดตัวคุณ แต่ก็นั่นไม่ได้เป็นการการันตีว่าเขาจะไม่มีใครนอกจากคุณนะคะ เดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้อีก3ใบนะคะ ดูว่าในการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ จ๋ามองว่าภายใน1สัปดาห์นี้เขาจะติดต่อคุณมาแน่นอน สิ่งที่จ๋าสัมผัสได้นะคะว่าเขากลับมาทำไม เขากลับมาเพราะเขาหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ คุณอาจจะเป็นใบเบิกทางให้เขาสามารถเดินหน้าต่อไปสู่หน้าที่การงานหรืออนาคตที่สดใสได้ ซึ่งเขาอาจจะหาสิ่งเหล่านี้จากคนอื่นไม่ได้ แต่คุณอาจจะเป็นคนเดียวที่หยิบยื่นสิ่งเหล่านี้ให้กับเขาได้ ไม่ว่าจะโอกาสทางการงาน โอกาสทางการเงิน และที่สำคัญที่สุดเขารู้ค่ะว่าคุณรักเขา ถึงเขาจะเคยทำเรื่องเลวร้ายกับคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ แต่ยังไงคุณก็ยังรักเขา เหมือนแม่ที่ยังรักลูก เหมือนแม่ที่ยังห่วงลูกเสมอ คุณมีความห่วงใย มีความหวังดีให้กับเขาตลอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกเหมือนคนเห็นแก่ตัวค่ะ ที่ไม่ได้คิดจะรักคุณจริงๆ เพราะชัดเจนว่าเขากลับมาเพราะผลประโยชน์ที่คุณสามารถให้เขาได้ และเขาก็ยังอยากได้รับการดูแลที่ดีจากคุณ การดูแลความรักที่ให้กับเขาโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ เหมือนที่เขาเคยได้จากคนอื่น เพราะคนคนนี้เขารู้ดีนะคะ เขาหวังผลประโยชน์จากคนอื่น ดังนั้นเขาก็รู้ว่าก็มีบางคนหวังผลประโยชน์จากเขาเช่นกัน แต่นั่นไม่ใช่คุณ ดังนั้นเขาจะติดต่อคุณกลับมา มาให้สถานะ มาให้ความชัดเจนและทำดีกับคุณทุกอย่าง แต่เป็นการกลับมาเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ ที่คุณเท่านั้นหยิบยื่นให้กับเขาได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปและรบกวนกดหัวใจกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ